มีเรื่องในทุกวันจริงๆค่ะคุณผู้ชมสำหรับครูไพบูลย์แสงเดือนสามีสุดที่รักของกระต่ายพรรณทิพานักร้องสาวชื่อดังที่จะทำอะไรนะคะก็ถูกชาวเน็ตจับตาทุกการเคลื่อนไหวและล่าสุดค่ะชาวเน็ตก็ได้แคปข้อความที่ครูไพบูลย์นะคะได้โพสต์แฉใครสักคนแบบลอยๆในสตอรี่ เฟซบุ๊ก โดยบอกว่าความลับไม่มีในโลกเขามีอะไรกันแล้วก่อนที่ข้อความดังกล่าวนะคะจะถูกลบไปแต่ชาวเน็ตที่แคปข้อความดังกล่าวทันก็ได้นำไปโพสต์ลงใน TikTok นั่นเองซึ่งก็มีข้อความจากสตอรี่นะคะที่เขียนเอาไว้ว่าหลายคนสงสัยเหมือนผมว่าทำไมเขาถึงเดือดเนื้อร้อนใจแทนกันดิ้นปกป้องแทนกันคักบาดใดแท้เขามีอะไรกันแล้วเมียก็คาลูกน้อยหึงจนได้ไล่กันกลับบ้านโอ้ยน้อสงสารเมียกับลูกน้อยมันแท้บาดนี่ตูว่าแล้วความลับไม่มีในโลกเด้อท่านและอีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่าเอาบาดนี่ว่าแมนเพลินเว้าเล่นปัดใดแท้ซัมติงกันอีหลีว่าอยู่มื้อนี้รถมันมีคือบ่ขี่คือไปขี่น้ำแม่หญิงสองคนสัมพอเมียมันถึงว้ายแฮชแท็กตูว่าแล้วบันเทิงละสูปอลอค่อยบ่เกี่ยวเด้อ จากโพสต์นี้ของครูไพบูลย์นะคะทำเอาชาวเน็ตลุกเป็นไฟค่ะแห่เข้ามาคอมเมนต์นะคะยังดูเดือดเลยทีเดียวพร้อมโยงไปถึงทนายเก่งวิสรุตมณีรัตน์ทนายความของเอมิราด้วยข้อความที่ว่าตอนแรกที่เลิกกันก็ว่าเขามีชู้รอบนี้ก็ว่าเขาเป็นชู้กับทนายอีกเอกับเมียทนายเขารู้จักกันเขาไปไหนมาไหนด้วยกันก็จะใส่ความเขาให้ได้เขาเป็นทนายเอทนายก็ต้องเข้าข้างลูกความตัวเองดิจะให้เข้าข้างกตหรือว่ากระต่ายนะคะพอบอไพบูลย์เอาอะไรมาคิดก่อนบ่มีทางสู้จนมุมแล้วกัดบ่เลือกปักไพบูลย์สีซ้ำเจ้าของเอากับลูกศิษย์บ่ล่ะและอีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่าดูปากก็รู้ผู้ชายปากสัมมาแจ๋แมนมากค่ะจนกระทั่งนะคะมีชาว TikTok รายหนึ่งค่ะก็ได้มีการโพสต์ข้อความของทนายเก่งนะคะและมีการแท็กไปถึงเอมิราด้วยซึ่งทนายเก่งนะคะก็ได้ตอบกลับอย่างชัดเจนบอกว่าจิตใจต้องต่ำทรามแค่ไหนถึงจะคิดชั่วคนอื่นจะหื่นกามเหมือนตัวเองบักงัวซึ่งข้อความนี้นะคะดูเหมือนว่าทางด้านทนายเก่งนะคะจะลบออกจาก Facebook ไปแล้วค่ะยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะคุณผู้ชมความแซ่บนี่ยิ่งคูณสองเพราะว่าทนายเก่งค่ะก็ได้มีการโพสต์ TikTok เลยว่าคดีเช้านี้อย่าบอกเลยครับว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รับรองเอกสารถึงคุณรู้ว่าเขามีเมียคุณก็แย่งผัวเขาอยู่ดีพร้อมแคปชั่นอสรพิษกินบนเรือขี้บนหลังคา จากเรื่องนี้นะคะบอกเลยว่าต่างมีชาวเน็ตนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นแบบดูเดือดกันอีกครั้งนะคะเลยทีเดียวว่า ฟ้องดูหมิ่นมันเลย เรียกให้มันหมดตัวไปเลย ตอนนี้มันมีเงินสร้างบ้านหลังใหญ่มาก ขอให้เอมิราได้สินสมรส ยี่สิบ ล้าน ทนายเก่งเก่งสมชื่อ เอาให้เป็นคดีตัวอย่างได้ไหมคะ เอาแบบที่มีเงินไม่สามารถหลุดพ้นได้ แปด ปีมันน้อยไป ตอนเป็นครูสงสัยมันจับฉลากได้ หนูเรียกลูกชิ้นงัว จะโดนฟ้องไหมคะ คำว่าอสรพิษเหมาะกับนางมากนะ คดีเก่ายังอุทธรณ์อยู่เลย หาคดีใหม่อีกแล้ว ขยันหางานให้ตัวเองจริงๆ เรื่องนี้น่าจะโดนหนักกว่า สามแสนห้าหมื่น บาทแล้วนะ และก็มีอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า เห็นมันโพสต์ทำนองว่าพี่ทนายกับน้องเอเชิงชู้สาว เราฟ้องหมิ่นมันเพิ่มได้ไหมคะ เกลียดมันจังเร็วได้ใจ ให้พี่ทนายเขาจัดการจ้าระดับนี้น่าจะไม่ยาก แค่นี้มันก็อ่วมอกจะแตกตายแล้ว สำหรับเรื่องนี้นะคะก็ไม่รู้จริงๆครูไพบูลย์เนี่ยได้ฟาดทนายเก่งตามข่าวที่ออกมาหรือไม่นะคะ ยังไงเราก็ต้องไปรอฟังความจริงจากปากทั้งคู่อีกครั้ง ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ